สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโคกเขาป่าอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาหา ขุดอีโปม พ้อเห็ดปวกเห็ดหยังเฮาก็สิบ่เอาบ่ใส่เป้าหมาย เพราะว่าเฮาสิมาหาอีโปม มาหาอีโปมไปหมกใส่หน่อไม้ที่ยายจำไม่กาเลาสับ แล้วก็ต้มไว้เอามาฝากเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ใส่กล้องหน้ากล้องหน้าอาเสียงอาจสิเบสหนักแหน่อาจสิเสียงทุ้มๆเดี๋ยวใส่กล้องหลังแล้วก็เสียงสิ แหลมเป็ดจังซี่นะ ไปเลยพี่น้องไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องว่าสาวเจ้ยสิได้อีโปมจักโต ได้แล้ว
สวัสดีครับ
โตบ่ค่อยใหญ่เว้ย
พบกับเราสองคนเช่นเคยครับ
หยัง
เพลง
สองโต สองโตแล้ว สองโตแล้ว
หมานมาเนาะ มื้อนี้เนาะ
อันนี้หูนี่กับเผยเว้ย บ่ถือผลบ่ ผู้ที่โปม แล้วหมานบ่นะ
เราเพิ่งมา
บ่ ใส่ โอ้ยอีหยังจังสั้นทีหลีทีหลี
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
โอ้ใหญ่ปานใดสิได้พ่อหมกบ่
ว้ายตัวสำไก่หน่อยพุ่นเนาะ
โอ้
จับอีหยังเดี๋ยวนี้ขึ้นมา
จับดากมัน
จับดาคือบ่เห็นโตมันขึ้นมานำ
ได้แต่ขา โอ
นี้
ยขี่จวกออกมาเลย
่ คือบ่
หมดทันหอด โอ้คืออยู่ โตเพิ่น ยามได้สิพ่อหมกโอ้ย
นี่ขวยหนึ่งพี่น้อง นั่นหูซอวออยู่นั่น เสียซ้ำ
บ่เสียดอก
<laughs> สรุปหูหาย นั่นเห็นแล้ว
ให้กินมาอยากนี่เด้ โอ้ย มันจะบงแสบมันหลอน
นี่
เขาไปชับหนอใหม่จะได้จังเขาได้เฮ็ดปวกว่ะ มาได้ยินแม่ขาแล้วว่า
โอ้ยคนดวงดีเนาะ
ไปขี่กับพ่อเฮ็ด อยู่บ่โอ้ย ห่วย ข้าป่าความ
ปีนี้หาแนวกินยากเนาะ
เขามาสอบปิ่งกันหลาย
คนหาเห็ดก็เพิ่ม ขึ้นหลาย คนมาไต่หายามกลางคืนก็หลายมาหายามกลางวันก็หลาย ขุดจีโป่มก็หลาย
ต้องดงใหญ่ๆดง
ต้อง
นี่หอดละ
ฮอดแล้ว
โอ้ หากินหาอยากก็ได้ปุ่นได้หมก
แม่งคือกวดออกคักแท้เฮ้ย แม่นหยังแม่นหยัง
นี่
เนี่ยใส่คือว่าบอกพี่น้องว่าเห็นเห็ดปวกสิบ่เอา
บ่เอาดอก
อือหือ เนี่ยจื้อ เห็ดปวกขาวใหญ่
บ่เห็ดปวกกี้เห็ดปวกดอกเดียว
นะ
เออ
ดอกเดียวก็เอาดอกเดียวแหล้วพี่น้อง
เห็ดปวกกับผ่า
ป่นกินผู้เดียวก็บ่เบิดพุ่นดอกนี่
โอ้ย
ใส่น้ำปลาหลายๆน้ำปลาแดกหลายๆเข้มๆจ้ำพอสุยๆนี่ อิ่มแน่นอนครับ
แค่ซุย ห้องอากเลย
แม่น อ้าวโอ้ยว่ามันเห็ดปวก เห็ดดินครับ เอา เห็ดมื้อนี้ได้จักป่นหนึ่งก็ยังดีแหละพี่น้องไปป่นใส่กันกับขี้โป่มโลด ขี้โป่มก็สิ บ่เป็นแต่ได้หมกดอก หายากครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งเอาเบิดแล้วพี่น้องสภาพใดก็เก็บเอาเบิดครับ <laughs> ปวก
เขามีหน้าที่ของเขาเขามีหน้าที่ของเขา
อ่ะลุ้นกันกับขวยนี่พี่น้อง ขวยนั่นออกแล้วนั่นหูเปิด
มันสิไปสอดหากันวะ
นี่ครับ
หากใหม่ตัวนี้ ไปสอดหากัน
ขุดแป๊บเดียวก็ได้ครับบางหูก็ลึกบางหูก็ตื้น แต่ถ้าหูใดลึกหลายก็ ให้มันอยู่ในหันแหละพี่น้อง บ่ได้นำเอาครับ อุ้ย เห็ดดินดอกนี้งามแห้งพี่น้อง พูนสาวเจอกับขุดขี้โปมอยู่พุ่นล่ะพี่พุ่นพี่น้อง พุ่นเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับ นี่อุ้ย ขึ้นหลุดอ๋อปวกกิน พอแล้วเว้ย ไห้ไห้ไห้ ห่วยอ้าว เริ่มติด ส่งคือแน่ๆนิดๆเอา เห็ดน้ำแน่
โอ้ยหมดเลย คุกขี้เหล็ก นี่นะ
แม่นหยัง ได้แล้วนะ
ก็ทำนี่นะ
แม่นครับตัวท่านมันก็ปล่อยท่านเดียวบ่ได้เอาแล้วพี่น้อง
แม่นบ่
มาให้ขุดซะ
บ่
นั่น จังซั่นว่า
อุ๊ย
เอียง โอ้คนละหู
พีมันอยู่นี่
เออ เออ
ของบึงย่างน้ำมา
เออ
เก็บเห็ด
อุ้ยดอกนี่แม่พี่น้อง โอ้ยขออนุญาตเอาภาพนิ่งหน่อยเด้อครับเด้อ
ข้าวแป้ง
อ้าว บืบเบ็บ
มาเฮ็ดข้าวแป้ง
ทางมันเห็ดไข่แน่เนาะ ไม่หยังพ่ออีกแล้วบ่เฮ้ย มีนี่
นี่พอ
ยาอายุวัฒนะพี่น้อง
เฮ็ดลิ้นจืดเด้ แถมขี้เหล็กสับโอ้ ขมตัวขม ขมตัวขม
กินได้เด้อพี่น้องนี่
ต้มไปน้ำซา
แม่นครับเพิ่นฝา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 นเราไปตากแห้ง
อย่ากินเยอะ
แล้วค่อยมาต้มดื่มน้ำ กินพอประมาณกินให้มันเป็นยาพี่น้อง
กินหลายไตพัง
แม่นครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หยา
วี มาเบิ่งอันนี้กันนะแม่นบ่ ไว้ เร็วๆ
อันนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้คือย้ายบ้านล่ะ
อันนี้คือยายเหลือดเลย
ครับ
โอ้
แม่นบ่
โอ้แม่นดอกเดียว นี่โปดอกเดียว เอาได้บัดนี้
เอาเลยครับจึก
กระปู
นี่
โอ้
เห็นบ่ผมบอกแล้วปนกินผู้เดียวกินบ่เบิดนี่เฮ็ดอยู่นี่
โอ้สองคนก็บ่เบิด โอ้
เอาจับเอาเลยเด้อ เอาจับเอาเลย
โอ้
ฟังเสียงโลด
โอ้ทหาร
เอ้ย
ไอ้ ผู้นี้ก็บ่อยู่ ก็หูหลอดตัวคือกันเนาะอีโปม
เมื่อยยังให้ผมขุดบ่
บ่บ่บ่ ลากขุดอีโปม บ่แม่นขุด ลงเสาเข็ม
โอ้ย ลองขุดมือละ300ขวยก็เต็มเต็มมือกันเด้อ
นี่หอดแล้ว
เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ตัวซ้ำใดซ้ำไก่น้อยบ่
ไม่กลัว
นะ
เอา ห่วงคือหาย
หัวหายตัวดึงมาโอ้ย มองหัวแล้วมันยำแตกปุ๊ดีเนาะ เฮ็ดปวกบ่เฮ้ย
เอาบ่ดอกซ้ำ
โอ้ย จะปล่อยไว้ทำไมล่ะครับ จัดเลย
หักใหม่
สรุปอยู่บ่เฮ้ย
บ่บ่บ่ ตัวไปเลยๆไป
กี่โปมถือกี่โปมตัว ว่าแล้วแต่มานำกันยังตัวกันอยู่ เธอนั่นขุดว่าหมานต้องผมเอง
นี่อยู่ได้เงา
หันผมขุดหู้ใดนี่อยู่หู้นั่น
เอาก็สนะเอา
<laughs> อันนี้ก็ขุดไปก่อนถ้าหู้ไหมแล้วเนาะหู้นี่เธอเป็นคนพ่อไหม เพื่อ
ตัวก็อุ๊ย ไห้ ไห้
เอาให้มันได้นะ
อุ๊ย โอ้
เนี่ย สิไปใส่หัน
ขยายพันธุ์
โอ้ยว่าแล้ว หู้ใดเอายากก็บ่เอาดอกพี่น้อง ปล่อยเขาไป เอาเท่าที่เอาได้ครับ
ตัวนี้ก็ อักกลที่คานอื่น ไปน้ำหากใหม่เลย คือเหลียวมาแล้วพี่
เลี้ยวมาหากใหม่อีกคือเก่า
โอ้ อุ๊ย
ซับมันออกว่ะ
พอแล้ว
นะ ขึ้นมาขึ้นมา ใครแน่อยู่พี่น้องมันขุดบ่อันนั่น
ขุดบ่ยาก
ขุดบ่ยาก
อุ๊ยหอดแล้ว
โอ้ยหูนี่คือตื่นดีแท้วะ
นี่
ครับโอซี่
เคลียร์แป๊บเดียว อันนี้ออกข้างแป้ว อันนี้เฮ็ดลิ้นจือกระถินนรงค์ กระถินนรงค์ ดากล่ะ นี่ดากมัน เห็นบ่
พี่น้องเห็นบ่เนาะนี่เนาะ
เปิดไฟ น่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ ไว้ไหม
นี่ครับกล้วยไม้ครับ เขาก็สิเอาอัน
ใบไม้
ใบไม้เขามากินนี่แหละพี่น้อง เอา บ่ลึกดอกครับหมู่นี่
บ่
ขุดลงวาง2 เมตรนี่แหละ
ให้ บ่ายถึง
นี่ครับ ตามจริงตัวซ้ำนี่แหละครับแซ่บ
เมียน
เพราะว่าหยังตีมันบ่แข็งครับตัวมันบ่แข็ง
ตัวมีปีกบางโตมันเหม็นคือขี่กระสาบ
แม่นมันสิกินตัวมันแห้ง
เออสิเสีย นี่นะเห็ดแดงไง
แม่นครับ อีหยังหรอ อุ้ย
นี่
ตกใจเบิด สกอร์เปียน
คือลำหากใหม่ใหญ่แท้
มาลุ้นหู้นี่กันพี่น้อง
เอาหูนี่กัน หูเปรี้ยวก่อน มันเสียออกหูเปรี้ยวเลย
มา ได้แล้วครับ นี่ <laughs> ได้แล้วครับหมกหนึ่ง ได้หมกหนึ่งอีหลีดินี่
โอ้ยใส่
หน่อไม้ใส่เข้าไปหั่น เน้นๆ <laughs> ขุดจีโปมผู้เดียวก็ตดอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้องตดแล้วก็ดมอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ
อุตส่าห์นี่อักกัน อักอยู่ผู้เดียวยักแต่
พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินเสียงดอกแต่ว่าผมนี่เต็มๆ นี่ครับเฮ็ดก็เก็บไปเรื่อยๆครับจีโปมก็ก้นไปเรื่อยๆคือกัน
ดัก ดักตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อู้ตัวนี้งามพี่น้อง เน้นๆ ได้ยังเฮ้ย
หล่อลบปีนลบไป
มันตัวเธอนะ ถือขี้โป้มตัวอยู่หมดมือยังคำแล้วพี่น้องมือนี่
พอแล้ว
มุนอับหับ นี่อุ้ย
ขาวจั่ว เอ้า
เขาหู้
จีนเฮ็ดเด้
บรรยากาศเย็นสบายสดชื่น
ผ้าข่อยมาหยังก็ไผ่
มาสอบมาซ่อม
โอ้ยเต็มตู้เย็นอยู่
นะ
เด้อ
เอามันกับคนละนอไม่เนาะ เบิ่งกันน่ะมันมีบ่
เฮ้ย
เต็มกระตาสิว่าจังไดนอไม่
อุ้ยเบิ่งไปหยังห้อยเขาหัก
มื้อนี้ฉายเดียวเลยพี่น้องสาวเจย บ่อยผมบายน้ำเลย
สิเล่มห้อยเขา ห้อยเขาเอานี่เอาเลย ไหน
โอ้ยได้แล้วละ หาไปพอได้กินพอได้อยาก
มาหากินหิมทางเนาะ
โอ้ยกินหากินง่ายพี่น้อง มองยากๆก็ต้องไปเด้อ เฮ้อ หาย
น่ะถือกี่ปมตัวคือกัน นี่บ่คอยคือเห็นหูเห็นโตหุดสามจอก หุด
น่ะ
อีโปม นี่
ผมบ่ได้ขุดตั้งแต่หูแรกซื่อๆมันเลยบ่ทันชิน
ด่า ออกจากโคกแล้วพี่น้องสิเดินทางกลับเฮือนพอของดี นี่
พ่อของดีเราก็บ่รู้ว่าทางไปไสพี่น้อง ออกจากโคกบ่ฮู้อีหลีเด้นี่พี่น้องทางเส้นนี้
มาแบบ
บ่เคยมา
มาแบบพี่
ขนาดสาวเจยอยู่แถวนี้บ่เคยมาถนนเส้นนี้เราก็บ่เคยรู้จักนำพี่น้อง เอามาลุ้นกัน
แต่หูจักอยู่ว่าเป็นบ้านขาม
นี่ ลงไปเก็บเอาผักอันนี้พี่น้อง
พักอันนี้ พักแวนก็มีจน ผู้พักแวนก็มี
พุ่นผักแวนอยู่มุมพุ่นอู้มีหอดเท่า
บ่อันนี้เท่าบ่เอา เท่าบ่บริโภคอู้ยพักแวนก็มีแหม ที่นะนี่อู้ยเดี๋ยวเขา
ฝนลิ้นแล้วพี่น้องฝนลิ้นปล่อยๆปล่อยๆแล้วครับน่ะเห็นบ่
เดี๋ยวสิเอาผัก
นี่
เอาผักแวนนั่น
บรรยากาศวันนี้สดชื่นมากจริงๆ
เดี๋ยวเน็บไปนี่ก่อน
นี่ โชคดีโอ้
เน็บไปก่อน ดูผักแวน
ขาวดีเนาะ
ยัง ตานะ มึงหาผักแวน
หากผักแวน
ผู้ใดถูกมาอีกอ่ะ
ห่วยเก็บเอาผักอันนี้ก่อนผักแวนจังไปเก็บเอามุมพุ่นจังหลาย
คือบ่อันนี้
เอาฝากเก็บ
ถามยายเลิกถามยายเลิกก่อน
ผล
เดี๋ยวโทรกลับไปก่อนแป๊บนึง
นะ เอาเดี๋ยวโทรถามยายก่อนพี่น้องเอา
ไปอีหิน
ผักอีเฮียนพี่น้อง หอมดอกผักกะแยง
ก็ตลาดนัดนั่นนะเขาก็
ยามฟ้าแดงค่ำลงมา
แอบแอบ
แอบแอบเขียดจะนา
แอบจะ
คนสิว่าเป็นบ้าอีกแล้วอยู่ถนนลาดยางข้างทาง
อัน ผัวกับเมียไปเลียใบตองพาตีกองไปเพนน้ำกันตึงตึง
เอาลกเอาเลยมัน หนาตึบเลยเอาไปกินกับส้มตำพี่น้อง
ผู้ใดอยากอ้ายเก็บบ่ได้กินเด้
บ่อยากอายนะ แต่เพิ่นเก็บไปขายเพิ่นก็เก็บอยู่แม่
เยอะจังไหนล่ะนี่มันหลาย
เอากระโลกเอาโลกคือโลกกาแม่เคยโลกกาบ่
บ่ต้องเอาต้นสีน้อยๆแน่
นะ
เออบ่ต้องเอาต้นใหญ่
กะต้นใหญ่ก็ลกไปเลยเพราะว่ามันมียอดอ่อนโอ้ย จามแห้งเนาะ
ฝนตก
ฝนตกอู้อากาศเย็นสบายดีพี่น้องสุดยอดเลย
เออหาขาวๆ
เต็มเลยพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้สุดยอดมากเลยครับ ผักอันนี้กินกับอีหยังได้แน่เฮ้ย
กินกับปาก
กินกับปาก กินแล้วก็ออกทางดาก กินได้แทบทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องกินกับป่นกับน้ำพริกกับส้มตำกับ
โอ้ยกับส้มตำนี่แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้นี่เออสุดยอดเด้อนี่
เนาะรสชาติมันเป็นแบบใดเป็นคือผักอันกันจองบ่
บ่ขม
บ่ขมนะผักกันจองมันมีขมๆหวานๆนิดๆ
มันก็สิออกไข่ๆจืดๆนั่นแหละ
อ๋อจืดๆนิ่มๆ
กรอบ
คล้ายๆผักโหบเหีบนี่เนาะ รู้จักบ่ผักโหบเหีบ ผักอันนี้หยังที่เธอเอิ้นโตว่าโตว่าอีหยังนั่น
โอ้ผักกระโตบ้า
แม่นนั่นแหละอยู่บ้านเอิ้นผักโหบเหีบ เอาเก็บครับพี่น้องมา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 เก็บน้ำกันครับ
พูดว่าผักแวน
นี่อากาศเย็นสบายฝนตกปรอยๆ ไปไป ไปเอาผักแวนมานี่พี่น้องผักแวนก็งามงาม นี่แหละครับพี่น้องหากินแบบ ท้องนาท้องทุ่ง ธรรมชาติอีสานบ้านนาของเฮาครับหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้องหากินน้ำทงไฮทงนาแบบนี้แหละ
ท้องนาท้องทุ่งท้องน้อย
แม่นครับนี่แหละ ผัก กะแยงผัก แวนผักหมู่นี่ก็นี่แหละครับหากินน้ำงานนอกงานนาแบบนี้แหละพี่น้อง
ขันเขาบ่ทันได้หวาน
มันบ่คือจังในเมือง
โอ้ยนี่ผักแวนเต็มแล้วได้เฮ้ย
นี่ เอากับเพื่อผักแวนน้ำละเนาะ
กูสิฮู้ได้ใส่ผักแวนทีนี่
อุ้ย เหน็บไว้คือเก่าเคยดำหน้าบ่ ปักไว้คือเก่านั่นดำหน้าเป็นบ่
ฮะ
ดำหน้าเป็นบ่
มันบ่มีอันนี้
บ่แม่นเอาผักอันนั้นออกมาแล้วปักลงขี้ดินคือเก่า
อุ้ย โตบ่
เอามันหลายเนาะ มาบ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งอีกคือเก่าพี่น้อง
ห้อยคนเก็บอยู่ได้ล่ะ
มีเพิ่นก็เก็บไปกินคือกันนั่นแหละเพิ่นนั่งเอาไปบ่หลายเพิ่นนั่งเอาไปพอได้กิน เอาไปหลายก็กินบ่เบิด
บ่เบิดคือเก่าผักแวนมีซำใดก็ป่วยเบิดนั่นน่ะ
อ๋อบ้านนี้เพิ่นก็อยู่กับหม่องเนาะเพิ่นก็เก็บไปพอได้อยู่ได้กินซื่อๆเนาะอยากย่ำ อยากอีกก็มาเก็บเอาอีกพอปานนี้แหล้วพี่น้อง
เขาก็ไถนาแล้ว
บ่ทันไถดอกน้ำหลายอยู่
ตลาด
นอกจากสิหากล้ามาดำ ลักษณะนี้นี่ติ น้ำบ่บกง่ายนี่
พอเขาเห็นเก็บ โอ้เก็บผักแหวนงามเนาะ พอเก็บขึ้นไปแล้วมีแต่โคตรอยาก
เพิ่นขี่รถกายไปกายมาเพิ่นก็ท้วงพี่น้องผักแวนผักคืองามคืออ่อนแท้พะนะ
ว่ามาเก็บน้ำกันน้ำกันละกะ
<laughs> เป็นจังไดพี่น้องอยู่บ้านไกล
อยาก
อยู่ต่างประเทศ เยอรมันแน่สหรัฐอเมริกา ทุกท่านเป็นจังไดเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วขึ้นฮอดบ้านบ่พี่น้อง
อย่าให้เด้อ
ให้ก็อดเอาครับ คันบ่เจอพิษโควิดเพิ่นก็สิได้กลับบ้านอยู่นั่นแหละ
โอ้ยได้มากินของเสียบ
แม่นผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ คิดว่าเพิ่นกลับทุกปีแหละกลับบ้านแต่ว่าเจอวิกฤตแบบนี้ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง นี่ครับ อดเอาครับสู้ๆเด้อครับ เป็นกำลังใจให้สุขุสุคน น้ำน้อยๆจักน้อยนี่ตีสอนหัวเฮ้ยหม่องนี่
เฮ้ย
เต็ม
เขาสิจงไหวบ่
แมงละงำเพิ่นบ่ไถง่ายเพราะว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาหว่าน
นะ
ถ้านาหว่านน้ำหลายแบบนี้เธอสิหว่านแบบใด เพิ่นต้องเป่งน้ำออกให้หมด
โอ้ยเขามันสิบังเพราะเหี้ย
เพิ่นต้องหากามาดำ
แม่นอยู่ ส่วนเฮ็ดนาดำ
สองงานนี่
โอ้ยเสียถุงยางใส่
ถอดเสื้อ
เหี่ยว โอ้ย
จังซี่ล่ะพี่น้องกันเห็นหลายเอาหลายเอาไปนี่บ่แม่นว่าเอาไปถิ่มนี่พี่น้องเบิดดินี่
อยู่น้ำท้องนี่แหละ
อันถุงใหญ่ๆนี่ผมว่าบ่เกิน3มื้อครับเบิดอีหลี
ล้างดีๆแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
นั่นล่ะแช่ตู้เย็น2มื้อก็เบิดคือเก่า
แก้วแห้งแต่ม่วนเอาม่วนเอา บ้านนี้โน่นให้เนาะ
เอาเก็บเอาเลยเด้อเฮ้ยเก็บเอาเลยเรียกเอาเลย เอาที่เธอสบายใจเลย
ของหมัก
ของมักเอาหลายๆล้างง่ายๆสำแม้บ่มีไข่ปิงบ่มีอิหยังจากอย่างจากแนวอยู่งานหน้าธรรมชาติเลยอันนี้
มันมีไข่ปิ้งมันก็เลียนมาหาข่อยแล้ววะ
โอ้ยน้ำงานหน้านอนบ่มีเนาะเฮ็ดจังได ดีปานนี้ว่าขี่รถมาฟุกหลงทางมาเจอ
ดุงผักแหวนดุงผักอีหีน ผักเมียกผักกระเดา
นี่ โอ้ยลม อยู่ทงหน้าปะทะนานี่เย็นสบายแล้วก็หอมต้นเขาน้ำพี่น้อง
หอมต้นข้าวใสหอมต้นผักแวนนี่
กินหอมต้นเขา
โอ้นั่นนะที่เขาว่านั่นนะ
แมน
บ้านดินแดง อำเภอหยังนั่น เห็นบ่นั่น
โอ้ยไกลปานนั้นบ่
สายตาบ่เห็นหูสิ
รัตนะ
โอ้บ้านดินแดงอำเภอรัตนบุรี แถวหนองบัวบาน
ก็บ่ฮู้จักคือเก่าล่ะครับ
ฮู้
ฮู้อยู่แต่บ่เคยมา
เจ้าของบ่เคยมาเขาเคยมาอยู่
พอยัง
บ่ ยังหลายอยู่
โอ้ ย
ยังงามๆเต็มอยู่นะคะพี่น้อง อย่าอายการทำมาหากินค่ะ ตราบใดที่เฮากินเป็นลงมาเก็บเลย <laughs> คุณแม่ก็ว่าไปบ่ได้ดอกสาวเจ้ยอยู่ไกลเอาพูดนี่แหละค่ะการหาอยู่หากินของสาวเจ้ยจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะที่มีให้สาวเจ้ยโดยดีเสมอมาลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขุดจีโป่ม ฟุกมาพ้อดงผักสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับ
เต็ม